สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SamuraiChannel ไม่นานมานี้กระผมนั่งไถอินเทอร์เน็ตจนไปเจอกับการจัดอันดับที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่ง นั่นก็คือ การจัดอันดับซีรีส์ Anime ที่ดีที่สุดตลอดกาลหรือก็คือถ้าพูดถึงซีรีส์ที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหน นึกถึงเรื่องอะไร แล้วก็จิ้มโหวตกันนั่นเอง ซึ่งกระผมเอาการจัดอันดับมาจากเว็บ raking ที่ชอบจัดอันดับกันประจำประจำนะครับ โดยโหวตนี้ก็เพิ่งจะสิ้นสุดกันไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง แน่นอนว่ามันยาวมาก ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงอันดับที่ ยี่สิบ ถึงอันดับที่ สิบหก ก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าจะมีเรื่องไหนบ้าง และทำไมเรื่องนั้นๆถึงติดโผมาในดวงใจของแฟนๆกัน แต่เราจะจบการพูดถึงแต่ละอันดับด้วยหนึ่งประโยคที่นิยามเรื่อง จากช่อง SamuraiChannel กันนะครับ อันดับที่ ยี่สิบ Cowboy bebob ฉายในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด น้องๆหลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ มันคืออะไร ดังยังไง ไม่เห็นรู้จักเลย ดูจากปีที่ฉายก็น่าจะเห็นว่ามันเป็นซีรีส์ที่เก่ามากๆเรื่องหนึ่ง บอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วกระผมก็ไม่ทันเรื่องนี้เหมือนกันนะ แต่กระผมก็ไปตามถามจากคนที่เคยดูมาแล้ว ก็ได้ความว่าเป็น Anime แนววิทยาศาสตร์ล้ำๆในยุคนั้น เพราะเป็นเรื่องในอวกาศเกี่ยวกับนักล่าค่าหัวสามคน ที่ถูกเรียกว่า Cowboy ถึง setting จะเป็นอวกาศ แต่ก็มีกลิ่นอายของหนัง Cowboy ตะวันตกด้วย เป็น Anime ประเภทเรื่องราวจบในตอน แถมแอนิเมชันการต่อสู้อย่างเฟี้ยวฟ้าว แบบที่กระผมในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดดูและยังว้าวเลยล่ะครับ ทำออกมาได้ smooth ทัดเทียมกับ Anime ต่อสู้ในยุคนี้เลย ทั้งที่เป็น Anime ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถือว่าทีมงานใส่ใจ จนคุณภาพออกมาเหนือกาลเวลามากๆเลยล่ะครับ ไหนจะเนื้อเรื่องที่เล่าถึงกลุ่มคนในอวกาศปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอนาคตของยุคนั้นนะครับ ถูกแช่แข็ง และตื่นมาในอีก เจ็ดสิบ ปีต่อมา มีสุนัขที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมจนกลายเป็นสุนัข เอ ไอ สุดฉลาด นอกจากขนาดเฟรมภาพกับสีเรโทรแล้ว อย่างอื่นก็ยังถือว่าไม่เก่าเลยนะครับ และถึงแม้ในไทยจะตั้งคำถามว่า เรื่องอีหยังวะเดสกา แต่ว่า Cowboy bebob เป็นที่นิยมในฝั่งตะวันตกมากๆเลยนะครับ คือถ้ามีเกมของเรื่องนี้ไม่ว่าเท่าไหร่ ก็ถูกใจชาวต่างชาติไปเสียหมด แต่ถึงจะเก่ายังไง ก็ยังมีช่องทางให้ดูกันแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ใน Netflix เลยนะครับ และที่สำคัญยังมีซีรีส์ภาคคนแสดงที่ Netflix เป็นผู้ผลิต ซึ่งตอนที่กระผมทำคลิปนี้ ภาพยนตร์ภาคคนแสดงนี้ยังไม่ออกฉายนะครับ แต่ได้ดูตัวอย่างภาคคนแสดงที่ปล่อยออกมาแล้ว ก็น่าตื่นเต้นมากๆจนแทบไม่รู้เลยว่าเคยเป็น Anime มาก่อน แอบคิดอยู่ไกลๆว่าเป็นหนังมาเวลหรือเปล่านะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างนั้น เลยทำให้กระแส Cowboy bebob กลับมา จนอยู่ในอันดับซีรีส์ Anime ที่ดีที่สุดตลอดกาลอันดับที่ ยี่สิบ กันเลยทีเดียว ถ้าจะให้นิยามเกี่ยวกับเรื่องนี้ กระผมคิดว่าน่าจะเป็น Cowboy อวกาศล่าข้ามจักรวาลหรือเปล่านะ อันดับที่ สิบเก้า Onepiece ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เป็นประโยคที่คุ้นหูใครหลายๆคนสินะครับ เป็นเรื่องที่หลายๆคนน่าจะผูกพันกับตัวละครเหล่านี้น่าดู ทั้งการเอาใจช่วยกลุ่มหมวกฟางในภารกิจต่างๆ และหลงรักความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นของแก๊งนี้ กระผมเชื่อว่าจะต้องมีการแบ่งเพื่อนในกลุ่มตัวเอง ว่าใครจะได้เป็นใครในเรื่องนี้กันบ้างเลยใช่ไหมครับ เอ๋ หรือว่าจะมีแค่กระผมคนเดียว ไหมนะ เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามมาน่าจะผูกพันและร้องไห้ไปกับแมรี่ ทั้งๆที่หนอนเป็นแค่เรือ หรือลุ้นกันว่าแฮนค็อกจะเอาชนะใจ Luffy ได้หรือเปล่า หรือแม้แต่ตัวละครย่อยที่ปรากฏออกมาในแต่ละภาค ที่ก็ยิ่งใหญ่และมีมิติไม่แพ้ตัวละครหลักกันเลยทีเดียว เช่นการจากไปของหนึ่งในสี่จักรพรรดิอย่างหนวดขาว หรือการต่อสู้เพื่อช่วยเอสของ Luffy และอื่นๆอีกมากมาย ถือเป็น Anime ที่เติบโตไปกับคนดูเรื่อยๆ จึงไม่แปลกใจที่จะเป็นเรื่องที่ติดตรึงใจคนดูมากมาย การเดินทางของผู้ติดตามที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนื้อเรื่องยังไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ ยันข่าวลือที่ปรากฏออกมาว่าจะจบกันหลายต่อหลายรอบแล้ว และยังเป็น Anime ที่แฟนๆพยายามสวดมนต์อ้อนวอนไม่ให้ทำภาคคนแสดง และคนเขียนเองก็อยู่ข้างคนดู ไม่ยอมให้ลิขสิทธิ์ภาคคนแสดงที่ไม่ใช่แบบมุไตหรือละครเวทีนะครับ จนกระทั่งตอนนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เพิ่งประกาศแคสนักแสดงออกมา แต่ว่าพอเห็นรายชื่อคนแสดงที่มี character ใกล้เคียงกับตัวละครแต่ละตัวเหลือเกิน เหล่าแฟนคลับก็แอบเอาใจช่วยว่ามันจะออกมาดี และไม่ทำให้คนดูผิดหวัง เพราะอาจารย์เออิจิโร่โอดะแกมีส่วนร่วมในขั้นตอนการผลิตภาคคนแสดงของ Netflix เสียด้วย ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่านักแสดงแต่ละคนเป็นใครกันบ้าง กระผมก็ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ในคลิปนี้แล้ว ใครยังไม่ได้ดู จิ้มกันตรงนี้เลยครับ ถ้าจะให้นิยามเรื่องนี้ก็คงจะเป็น ถึงจะเป็นไอ้หนุ่มยางยืด แต่เนื้อเรื่องก็ยืดนะ ละมั้งครับ อันดับที่ สิบแปด Dragonball Z ออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า Dragonball Z เป็น Anime ซีรีส์ภาคต่อของ Dragonball เพื่อน้องๆคนไหนไม่รู้จักหรือเกิดไม่ทัน กระผมก็จะเกริ่นให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับว่า Dragonball เป็นการผจญภัยของกลุ่มปาร์ตี้ที่มีความละม้ายคล้ายกลุ่มที่ตามหาพระไตรปิฎกแต่เปลี่ยนมาเป็นตามหา Dragonball ให้ครบเจ็ดลูกแทน โดยระหว่างทางก็ได้พบกับมิตรและศัตรูมากมายที่ต้องการรวบรวม Dragonball ด้วยเช่นกัน นอกจากการผจญภัยเพื่อตามหา Dragonball ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาและเติบโตของ Goku จากเด็กน้อยหางลิงที่ไม่รู้จักโลกภายนอก เมื่อได้รับการฝึกฝนจากผู้เฒ่าเต่า ก็ได้สุดยอดวิชา พลังคลื่นเต่า ที่ได้กลายมาเป็นท่าปล่อยพลังสุดฮิตของเด็กยุค เก้าสิบ อยู่ช่วงหนึ่ง แต่ด้วยความที่ Goku ชอบแสวงหาความแข็งแกร่ง เราจึงได้เห็นเขาคอยฝึกฝนฝีมือจนกลายมาเป็นสุดยอดเจ้ายุทธภพ ซึ่ง Dragonball Z เป็นเรื่องราวหลังแต่งงานของซุน Goku ในอีก ห้า ปีถัดมา ในภาคนี้จะทำให้เราได้รู้ต้นกำเนิดของ Goku ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน และทำไมถึงมีหาง ไปจนถึงการต่อสู้ปรามือกับวายร้ายจากต่างดาว เพื่อกอบกู้โลกในอีกหลายต่อหลายครั้ง ด้วยความยาวของ Anime ที่มีถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอน และได้เห็นการต่อสู้กู้โลกของ Goku จนกระทั่งเป็นคุณพ่อลูกสอง มีลูกต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ ทำให้คนดูเกิดความผูกพัน และคอยลุ้นว่า Goku วันนี้จะเก่งกว่า Goku คนเมื่อวานไปอีกเท่าไหร่ จะเจอศัตรูเลเวลไหนมาทำลายโลก และ Goku กับลูกๆ และผองเพื่อนจะเอาคืนอย่างไร สถิติการขอพรกับ Dragonball ส่วนใหญ่จะใช้ไปกับการชุบชีวิตผองเพื่อน จนกลายเป็นมีมว่าไม่ต้องห่วงตัวละครเรื่องนี้กันมากนักหรอก มันตายไม่จริงกัน จะมีก็แต่ครั้งแรกที่ถูกใช้ขอกางเกงในไปก็เท่านั้นแหละครับ ดังนั้นคำนิยามที่กระผมจะให้กับเรื่องนี้ก็คือ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ชุบ อันดับที่ สิบเจ็ด DrStone หรือในชื่อไทย DrStone เจ้าแห่งวิทยาศาสตร์กู้คืนอารยธรรมโลก ออกฉายไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นการ์ตูนว่าด้วยเรื่องของเซนคู พ่อหนุ่มอัจฉริยะนักวิทยาศาสตร์ ที่ตื่นมาจากการหลับไหลหลังจากโลกโดนแสงประหลาดฉาบเข้ามา ทำให้สิ่งมีชีวิตภายในโลกกลายเป็นหินมานานกว่า สามพัน ปี ทำให้อารยธรรมที่มนุษย์เคยสร้างล่มสลาย ซึ่งกระผมเคยทำมินิรีวิวเอาไว้แล้วด้วย ถ้าใครสนใจก็จิ้มตรงนี้เลยครับ ถ้าให้กระผมเดาแล้วก็ เรื่อง DrStone คงเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน อยากเรียนวิทยาศาสตร์ หรือสนุกกับมันมากขึ้น ถึงวิทยาศาสตร์ในเรื่องจะเกิดขึ้นได้จริง แต่ผลลัพธ์คงไม่ออกมาอลังการเท่ากับที่ปรากฏในการ์ตูนเรื่องนี้หรอกนะครับ แต่มันก็จะเพียงพอให้เราสนุกไปกับมันได้ใช่ไหมล่ะครับ นอกจากนี้คนดูที่ค่อยๆเห็นปรากฏการณ์ต่างๆ การเปลี่ยนแปลง พัฒนา อารยธรรมต่างๆที่ค่อยๆฟื้นฟู จนเหมือนกับได้สร้างโลกใหม่ไปพร้อมกับเซนคูจากบ้านหินที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแถมยังมีมุมมองทางการเมืองที่จะทำให้ตั้งคำถามระหว่างแนวคิดของสองอาณาจักรอีกทั้ง character แต่ละตัวก็ยังทำออกมาได้มีเอกลักษณ์อีกต่างหากถ้าให้กระผมนิยามเรื่องนี้คงจะเป็น ผ่านมาแล้ว สามพัน กว่าปี หมู่บ้าน <coughs> ขอโทษครับเอาใหม่เนาะพี่เมฆหัวผักกาดโชว์สร้างโลกจากหินให้เด็กมันดูครับผม อันดับที่สิบหก Parasyte The Maxim หรือปรสิตเดรัจฉานออกฉายในปี สองพันสิบสี่ เป็นเรื่องที่กระผมดูแล้วคิดว่าควรหาอะไรมาอุดหูตอนนอนเพื่อป้องกันแมลงหรือสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในหูตอนกลางคืนมากๆเลยล่ะครับ กระผมเชื่อว่าหลายคนคงเอ็นดูน้อง mikki กันอยู่ไม่น้อยถึงจะโหดๆและแหยงๆไปนิดหน่อยแต่ถ้ามี mikki อยู่ที่มือขวาบ้างก็คงจะแข็งแกร่งและเท่ไม่เบาเลยใช่ไหมล่ะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราปลอดภัยด้วยแต่แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับบางเวลาที่เราจะต้องใช้มือขวานะครับถ้าจะเปลี่ยนมือก็ไม่ค่อยจะถนัดใช่ไหมล่ะครับอย่างเช่นเขียนหนังสือไงล่ะครับแหม เรื่องราวก็เริ่มจากการเข้าครอบครองร่าง host ที่ผิดพลาดของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่ไม่รู้ที่มา mikki เสนอแนวทางให้ชินอิจิไม่ตัดแขนของตัวเองออกไปเพื่อให้มันยังมีชีวิตอยู่ได้โดยแลกกับการที่ mikki จะคอยปกป้องชินอิจิจากปรสิตตัวอื่นที่คิดจะกินมนุษย์เพราะถ้าชินอิจิที่เป็นร่าง host ตายตัว mikki เองก็จะตายไปด้วยเพราะเป็นปรสิต เราจะเห็น mikki เรียนรู้สิ่งต่างๆบนโลกเพื่อหาทางมีชีวิตและการต่อสู้ของสองเผ่าพันธุ์ที่ชินอิจิและ mikki ดันเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่ตรงกลางของทั้งสองฝั่งเราจะได้เห็นเหตุผลในการห้ามหันที่เกิดจากความกลัวความระแวงและความไม่รู้ของทั้งสองฝั่งเพื่อให้ตนเองได้มีชีวิตอยู่แนวคิดที่ต่างกันไปจนถึงฝั่งที่อยู่ตรงกลางที่อยากให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขได้เห็นการเติบโตทางด้านการยอมรับความจริงของตัวละครและการเสียสละต่างๆกล่าวคือท่ามกลางการบุกของสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ทำให้เรารุ้นไปกับพระเอกว่าใครที่ยังเป็นฝั่งมนุษย์อยู่บ้างเรียกได้ว่าไว้ใจกันไม่ได้ตั้งแต่ครอบครัวเพื่อนยันสัตว์ต่างๆรอบตัวเลยทีเดียวล่ะครับ แถมเพลง opening ก็ยังมันมากๆอีกด้วยฟังแล้วก็อดไม่ได้ที่จะโยกหัวตามแถมยังเคยมี live action หรือเวอร์ชั่นคนแสดงออกมาแล้วด้วยซึ่งพระเอกเนี่ยก็เท่บาดใจเอามากๆลองหามาดูกันได้เลยนะครับถ้าให้นิยามเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คงจะเป็นมือขวาเพื่อนรัก ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับอันดับที่ ยี่สิบ ถึงอันดับที่ สิบหก ไว้เรามาลุ้นกันในคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีเรื่องอะไรมาติดอันดับบ้าง และจะมีการ์ตูนในดวงใจของเพื่อนๆมาติดอันดับกันบ้างหรือเปล่า สำหรับวันนี้กระผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้กระผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ สวัสดีครับ